เสียงกระซิบจากรอยสัก ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ห่างไกลจากเมืองหลวงมีชายหนุ่มชื่อนาทีเป็นช่างสักที่มีฝีมือและชื่อเสียงโด่งดังนาทีมีร้านสักเล็กๆที่ตั้งอยู่ในบ้านไม้เก่าแก่ของตระกูลซึ่งมีอายุกว่า100 ปีเขาอาศัยอยู่คนเดียวหลังจากที่พ่อแม่เสียชีวิตไปนานแล้ว วันหนึ่งนาทีก็ได้รับการติดต่อจากชายแปลกหน้าที่ต้องการมาสักลายพิเศษชายคนนั้นชื่อวินยูเป็นคนที่ดูมีอายุและแววตาลึกลับวินยูขอให้นาทีสักลายที่มีลักษณะเป็นรูปเสือคู่กับงูลงบนหลังของเขานาทีรับงานและเริ่มลงมือสักตามคำขอ ในขณะที่ทีกำลังสักอยู่นั้นวินยูก็เริ่มเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับรอยสักนี้ให้ฟังรอยสักนี้มีเรื่องเล่าที่น่าสะพรึงกลัวมันคือสัญลักษณ์ของการผูกมัดระหว่างวิญญาณสองดวงที่ไม่อาจแยกจากกันได้เสือคือตัวแทนของความแข็งแกร่งและความกล้างูคือตัวแทนของความเฉียบแหลมและอันตรายทั้งสองต้องอยู่ร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวถ้าใครที่ไม่สามารถรับมือกับพลังของมันได้จะต้องถูกมันครอบงำนาทีฟังเรื่องราวด้วยความสงสัยแต่เขาก็ยังคงทำงานของเขาต่อไปจนเสร็จสิ้นวินยูขอบคุณนาทีและจากไปแต่ทันทีที่วินยูออกจากร้านไปรอยสักกลับเริ่มส่งเสียงกระซิบแผ่วเบาๆที่ทีได้ยินในหูของเขา ในคืนนั้นนาทีเริ่มฝันร้ายเขาฝันเห็นเสือและงูที่อยู่ในรอยสักของวินยูพวกมันกำลังต่อสู้กันด้วยความดุร้ายภาพในฝันนั้นชัดเจนจนทำให้นาทีตื่นขึ้นมาพร้อมเหงื่อชุ่มไปทั่วตัวเขาคิดว่าเป็นเพียงแค่ฝันร้ายธรรมดาแต่มันกลับเกิดขึ้นทุกคืน เมื่อเวลาผ่านไปนาทีเริ่มสังเกตเห็นว่าเขากำลังถูกพลังของรอยสักนั้นครอบงำเขาเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆบางครั้งเขารู้สึกเหมือนมีวิญญาณสองดวงกำลังต่อสู้กันในร่างกายของเขาเองนาทีไม่สามารถควบคุมตัวเองได้และเขากลายเป็นคนที่ดุร้ายและอันตราย ในที่สุดนาทีก็ตัดสินใจที่จะค้นหาวินยูเพื่อขอคำตอบเขาพยายามตามหาวินยูในหมู่บ้านแต่ไม่มีใครรู้ว่าชายคนนั้นคือใครหรือมาจากไหนจนกระทั่งทีพบกับชายแก่คนหนึ่งที่รู้เรื่องราวของวินยูชายแก่บอกกับณทีว่าวินยูเป็นนักวิญญาณศาสตร์ที่มีพลังลึกลับและรอยสักนั้นเป็นเครื่องมือที่เขาใช้ในการควบคุมวิญญาณ นาทีต้องทำพิธีกรรมเพื่อขับไล่พลังที่ครอบงำเขาออกไปเขาได้รับคำแนะนำจากชายแก่ให้ไปทำพิธีที่วัดร้างแห่งหนึ่งที่อยู่ลึกในป่าในคืนที่มีพระจันทร์เต็มดวงนาทีต้องทำพิธีตามขั้นตอนที่ชายแก่สั่งไว้แต่เขาต้องเผชิญกับวิญญาณของเสือและงูที่พยายามจะขัดขวางเขา ในระหว่างที่ทีกำลังทำพิธีวินยูปรากฏตัวขึ้นวินยูเผยว่าที่จริงแล้วเขาต้องการร่างของนาทีเพื่อเป็นสื่อกลางในการควบคุมพลังของเสือและงูวินยูพยายามใช้พลังวิญญาณของเขาในการครอบงำนาทีแต่ในที่สุดนาทีก็สามารถรวบรวมพลังทั้งหมดของเขาและขับไล่วินยูออกไป นาทีสามารถขับไล่พลังของรอยสักออกไปได้สำเร็จแต่เขาก็ต้องสูญเสียบางสิ่งไปเช่นกันเขากลายเป็นคนที่มีบาดแผลทั้งร่างกายและจิตใจแต่เขาได้เรียนรู้ว่าในโลกนี้ยังมีพลังที่ลึกลับและอันตรายที่ไม่สามารถมองข้ามไปได้ หลังจากเหตุการณ์นั้นนาทีตัดสินใจที่จะหยุดการสักและหันไปศึกษาวิญญาณศาสตร์เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องราวเช่นนี้ขึ้นอีกเขาใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อปกป้องผู้อื่นจากพลังลึกลับที่อาจจะครอบงำชีวิตของพวกเขา